สวัสดีจ้า มารอรถไฟนะจ๊ะยายอรจะพาไปเที่ยวในเมืองค่ะวันนี้ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเด้อสวัสดีวันอาทิตย์ ขึ้นรถไฟแล้วจ้า วันนี้ยายอรจะพาไปเที่ยวนะคะ ถึงแล้วจ้า ถึงผู้เป็นเฮาแล้วค่ะ ถึงสถานีรถไฟแล้วจ้า คนเยอะคนเยอะ พอดีว่าเจอ
Takes care of the queen. They have their barracks there.
อืม อ๋อ โอเค คนเยอะจ้ะ มายายอรจะพาไปเที่ยว คนเยอะมากเลย เมือง ครั้งในชีวิตมีครั้งหนึ่งนะจ๊ะ จะได้มาอัน มาเบิ่งเพิ่นเนาะ มาเบิ่งคนบ้านเพิ่นหลายพี่น้อง เยอะแยะ สวยมากเลยจ้า I picture from uh, in Thailand you can see ตึกสูง This one a parliament.
Det kunne have været dig, Anna, der.
This one. ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วนะคะ พามาชมวิวจ้าพามาชม ลมแห้งๆจ้ะ ลมแรงมากเลย จะเดินไปขึ้นรถไฟแล้วจ้า มาคนเดียวโดดเด่นะจ๊ะ เพื่อนไม่มาด้วย ยายอรก็เลยมาคนเดียว จะเดินไปสถานีรถไฟ บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องมาเทื่อครั้งแรก มาครั้งแรก มาผู้เดียวครั้งแรกจ้ะพี่น้อง นั่งรถไฟมา